ตำราโบราณบันทึกไว้ ยามใดที่พระโพธิสัตว์และพระพุทธเจ้าทั้งหลายสำแดงปาฏิหาริย์ ยามนั้นบัวทองจะผุดขึ้นจากผืนดินและส่องประกายเจิดจ้า ตามกาลเวลาที่ผ่านไปทำให้ชาวบัวทองค่อยๆเกิดความไม่พอใจขึ้น เขาเห็นหนูของเขาหลิงซานขโมยดื่มน้ำมันตะเกียง แต่กลับได้เป็นราชา ปลาในแห่งทะเลใต้ลอบเด็ดดอกบัว กลับกลายเป็นบรรพจารย์ แม้กระทั่งแมงป่องพิษต่อยพระยูไลบาดเจ็บ ก็ยังได้รับพลังอำนาจจากมารเฒ่า เมื่อมองย้อนมาที่ตนเองนั้นทุ่มเทขยันหมั่นเพียรทว่ามิได้สิ่งใดกลับมาเลย พวกเขาคิดวางแผนอย่างถี่ถ้วนและตัดสินใจมอบภาระอันหนักอึ้งในการก้าวสู่ระดับสูงให้กับลูกหลาน จึงโปรยเมล็ดพันธุ์ทั่วโลกมนุษย์หวังว่าพวกมันจะฝึกฝนในโลกมนุษย์จนกลายเป็นปีศาจและบรรลุเซียนขึ้นสู่สวรรค์ได้ แต่ชาวบัวทองไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า หนทางแห่งการฝึกฝนในโลกมนุษย์นั้นจะขรุขระเป็นอย่างยิ่ง สิ่งมีชีวิตซึ่งมีชาวและกล้าหาญจำนวนมากก็มีความคิดที่จะบรรลุธรรมเช่นกัน การแข่งขันจึงโหดร้ายและดุเดือด ชาวบัวทองที่เกิดมาในโลกมนุษย์ก็เคยคิดหาวิธีมากมาย เช่นแปลงเป็นสตรีเพื่อหลอกเอาหยางดั้งเดิมของมนุษย์ แต่นักพรตรู้ทันจึงสังหารใต้คมกระบี่ หรือแปลงเป็นชายชราเพื่อใช้สติปัญญาหลอกกินบัณฑิต ก็กลับถูกมองออกและถูกเหน็บแนม มีดังประมาณนี้ยกตัวอย่างมิหวาดมิไหว ผ่านความพลิกผันมามากมายชาวบัวทองที่อยู่ในโลกมนุษย์ค่อยๆรู้สึกว่ารูปลักษณ์เดิมกลับมีโอกาสที่จะชนะมากกว่า พวกเขาจึงกลับมาที่วัดอีกครั้งใช้ลางมงคลที่ได้รับการคุ้มครองจากพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์มาหลอกล่อให้ผู้คนเด็ดไปแล้วค่อยกลืนกินพวกเขาเป็นอาหาร เฮ้อ หากปรารถนาจะบรรลุในโลกธรรมด้วยใจที่รีบร้อนจะประสบผลสำเร็จ โลกธรรมจะซับซ้อนวุ่นวายมากเพียงใดเหตุและผลเชื่อมโยงกัน วาสนาลึกลับอัศจรรย์ ทุกย่างก้าวล้วนถูกลิขิตไว้แล้ว เป็นลางมงคลบนนภา มิทราบโลกาผิดคาดหมาย เดิมหวังชีวิตสุขสบาย ลูกหลานกลับตายกระจายไป ปีศาจบงกชดิน